สวัสดีครับวันนี้วันพฤหัสที่ 17 เมษายนนะฮะก็อย่างที่บอกเมื่อวานนะกูมาอยู่แม่กลองนะวันนี้ กูต้องมาที่ธนาคารกรุงไทยไงเพื่อที่มาทำหลายอย่างนะฮะมี 3 อย่างที่กูต้องทำนะฮะอย่างแรกก็คือบัตร ATM กูมันแปลกๆไงมันชิปมันใช้ไม่ค่อยได้ก็ เออ ก็เลยจะให้เขามาทำบัตรใหม่หรือให้ซ่อมอะไรให้นะสรุปแค่เอายางลบลบชิปมันก็ใช้ได้ฮะสงสัยชิปบนบัตรมันน่าจะสกปรกเฉยนะฮะเขาเอายางลบลบใช้ได้เลยนะฮะ ก็ไม่ต้องอะไรตรงนั้นแต่ว่าเหตุผลที่2คือสมุดบัญชีกูอะสมุดบัญชีคือกรุงไทยกูมันหายนะฮะเพราะว่า ตอนย้ายบ้านมามันน่าจะหายไปตอนย้ายบ้านแต่กูหาไม่เจอนะฮะก็เลยให้เขามาทำให้ใหม่นะฮะก็นี้ได้มาแล้วเรียบร้อยชบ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  <laughs> ไม่ต้องโชว์มันก็คงจะเดาได้นะว่ารูปร่างเป็นไงแต่นั่นแหละก็เดี๋ยววันที่22อ่ะเดี๋ยวต้อง ถ่ายเอกสารแล้วเอาไปให้ อำเภอไงเพราะว่าเขาเรียกอะไรอ่ะ เขาจะได้แบบให้เงินเดือนได้นะฮะตอนไปเกณฑ์ทหารนะฮะ นั่นแหละ แป๊บหนึ่งมอไซค์ขับผ่าน <laughs> นะฮะก็คือมึงแบบไปเกณฑ์ทหารไงก็มันมีเงินเดือนนะถ้าเกิดมึงจะใช้ให้กูมันลำบากอะไรอย่างงี้ก็จ่ายตังค์กูไปด้วยนะฮะ นั่นแหละแต่เหตุผลที่3ที่ผมจะต้องไปก็คือที่ผมไปกรุงไทยมาก็คือ พร้อมเพย์นะฮะไปเปลี่ยนเบอร์พร้อมเพย์เพราะว่าไอ เบอร์พร้อมเพย์มันไม่ตรงกับเบอร์โทรศัพท์กูมันไปตรงกับเบอร์อันเก่ากูอ่ะก็เปลี่ยนเบอร์ ไปเปลี่ยนเบอร์มาเรียบร้อยนะเพราะว่าถ้าไม่เปลี่ยนเดี๋ยวไปเรื่อยๆเดี๋ยวพอคนโอนเงินพร้อมเพย์แล้วไปเข้าของใครไม่รู้เดี๋ยวชิบหายนะเดี๋ยวแม่งเดี๋ยวเงินเดือนทหารกูแม่งไปเข้าใครไม่รู้ไง <laughs> นั่นแหละ ก็ทำเรียบร้อยได้ทั้ง3อย่างก็เดี๋ยวนี้ก็กำลังจะกลับไปร้านแล้วนะฮะนี่ก็ร้านเปิดแล้วนะแล้วก็ออกมาก่อนไงวันนี้มันวันที่17นะฮะธนาคารเปิดกันแล้วนะฮะก็มันเพิ่งจะเปิดหลังจากสงกรานต์ไงก็มาแม่งวันนี้แหละทำแม่งให้เสร็จไปเพราะว่ามีหลายอย่างนะฮะนั่นแหละ โอ้ยกลับแล้วที่เดินไปเดินมาที่แม่กลองมีคนขับมอเตอร์ไซค์คงมองกูกับบาร์เลยช่างเขาเถอะนะกูจะพูดเนี่ย <laughs> เรือไปแล้ว <laughs> นี่อยู่ตรงริมแม่กลองนะฮะนี่ อยู่ตรงอะไรนะ อยู่ตรงริมแม่กลองเนี่ยวัดเพชรสมุทรอยู่ตรงนั้นน่ะมาอยู่ตรงนี้กันนะเพราะว่า รถเมล์ออกตอน บ่ายโมงครึ่ง นะฮะตอนนี้เที่ยงครึ่งนะฮะวันนี้รถน้อยนะไอ้เหี้ย <laughs> ก็มานั่งมายืนชิลริมคลองกันเพราะว่า รถแม่งยังแบบมันช้าจนมันยังไม่มาเลยนะฮะ <laughs> ไปนั่งรอบนรถไม่ได้นะฮะนั่นแหละเดี๋ยวรอแป๊บนึงแล้วกันเดี๋ยวต้องกลับไปก่อนสักบ่าย 2:30 เพราะว่าเดี๋ยวแม่ บอกว่าจะพาไปวัดเสด็จนะเพราะวันนี้วัดเสด็จมันมีงานกันไงก็เดี๋ยว ไปนั่นอีกทีนะฮะ <laughs> แต่นั่นแหละ เรือมันก็นี่เป็นเรือข้ามฟากนะฮะ ก็ไปจอดตรงนู้นฝั่งนู้นมันมีอะไรวะมีไอ้ตึกสีทองทองตอนนี้กูไม่เคยไปแน่ๆจริงๆนะ แม่งกูอยู่ สมุทรสงครามจริงว่ากูไม่เคยรู้เลยวันนี้เขา ไปไหนกัน แต่ตึกฝั่งนู้นนะดูเก่าๆเนาะแต่เสียงลมเข้าแน่เลยเสียงลมเข้ากล้องกูชัวร์เลยช่างเถอะ <laughs> จะให้กูไปหยุดลมก็เป็นไปไม่ได้นะมันน่าจะมีอะไรที่ซื้อมากันลมโทรศัพท์ได้แต่ช่างแม่งเถอะนะ <laughs> กูไม่อยากจะลงทุนเท่าไหร่ <laughs> ล้อเล่นกูไม่รู้มันซื้อที่ไหนไง นี่มันอะไรวะแต่ตรงเนี้ยฮะ นี่คือตรงจุดเริ่มต้นทางรถไฟที่ผู้คนมากมาย ชอบมาถ่ายกันสินะใช่นั่นไงสถานีรถไฟอยู่ตรงนั้นฮะสถานีแม่กลองเมกลอง station นะ สุทธาคาเฟ่เว้ยคาเฟ่นี้น่าจะชิลดีนะแต่วันนี้ดูเหมือนจะไม่เปิดเนาะนี่วันพฤหัสแล้วนะไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์นะฮะนักท่องเที่ยวอะไรเขาก็ไม่อยู่กันเยอะนะฮะแต่ฝรั่งเขาก็คงไม่มากันละมั้งนี่นะฮะเรามาอยู่ที่ถนนคนดื้อนะฮะคนเดินฮะ <laughs> ก็นั่นแหละ ก็นี่ก็เป็นคนมากมายเอามือมาทุบกำแพงกันเล่นนะฮะใส่สีกันด้วยนะฮะไม่ได้สวยๆนะฮะแต่นั่นแหละ <laughs> นี่ ที่กูกำลังจะเดิน เดี๋ยวเดินเล่นแถวนี้กันนี่ก็ยังเที่ยง40อยู่เลย <laughs> แม่ง ใช้เวลานานนะแต่ไหนก็ไหนๆละมาเป็นนักท่องเที่ยวในจังหวัดที่ตัวเองอยู่แล้วกันนะฮะเพราะจริงๆกูไม่ค่อยได้เดินแถวนี้เลยนะ <laughs> เชี่ยกูก็มาอยู่นี่บ่อยนะแบบ สมัยก่อนมัธยมอ่ะกูก็มาแม่กลองทุกวันนะเพราะว่ากูก็นั่งมาข้างขึ้นรถเมล์แถวตรงนี้ไงแต่กูก็ไม่ค่อยได้เดินมาตรงนี้นะไอ้รถไฟนี่กูว่ากูเคยจะขึ้นแค่ครั้งเดียวตอนไปทัศนศึกษาตอนสมัยประถมแต่ มันจะมีวันไหนที่ให้กูว่างไปนั่งรถไฟเล่นเนี่ยวะ คงจะต้องหลัง <laughs> กูจากกูเกณฑ์ทหารแล้วนะ <laughs> เพราะว่าก่อนไม่น่าจะได้นะฮะ แต่นี่ไง เป็นสถานีไว้ให้สำหรับนักท่องเที่ยวกันเท่านั้นนะฮะเพราะว่ารถไฟนี้ส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นแต่นักท่องเที่ยวขึ้นแหละ คนที่ไม่ใช่นักท่องเที่ยวเขาคงไม่ขึ้นกันหรอกฮะคนที่ไม่ใช่นักท่องเที่ยวที่ไม่ใช่คนขับรถไฟนะฮะ นั่นแหละ เดี๋ยวเอาไว้มีโอกาสไหน กูลองขึ้นรถไฟแล้วถ่ายให้ดูแล้วกันนะ แต่แหละ <laughs> ไม่เว้ยกูแดกข้าวมาแล้วเมื่อกี้ก่อนมากูแวะก๋วยเตี๋ยวบุญมีแล้วเว้ย มันเป็นไอเดียที่ดีไหมว่าที่กูมาเดิน <laughs> กลางรถไฟแบบนี้เอ้ยถ้ามันมีรถไฟมามันก็ดิ้ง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 บอกกูได้แหละตอนนี้มันยังไม่มีนะฮะ ถ่ายมันกลางนี่แหละ <laughs> โอ้ my god ลมแรงมาก อากาศเย็นดีแต่ไม่ดีวิดีโอกูไม่ดีแน่เลย <laughs> คนฟังวิดีโอไม่ได้แล้วเสียงมัน แบบนี้แหละ <laughs> นะขออภัยด้วยนะครับสำหรับหูทุกท่านนะฮะฟังเสียงลมไปนะฮะบางทีอาจจะถ้าเกิดอากาศร้อนอาจจะได้รู้สึกได้ถึงความเย็นนะฮะไม่นะฮะมึงจะแสบหูอย่างเดียวนะฮะมึงไม่ได้รู้สึกถึงความเย็นเลย <laughs> กูเดินเข้าซอกหลืบมาถึงไหนแล้วเนี่ยอ้าว ไม่ใช่เลยวะ <laughs> นี่มันริมคลองเลยเนี่ยว่ะ กูเห็นไอ้สะพานลอย สะพานแขวนตรงนั้นไงกูก็นึกว่า มันอยู่ตรงนี้นะฮะ ไม่ใช่นี่ว่ะโอ้โหนั่นมันไปไกลเลยนี่ว่ะ เข้าใจผิดเนาะ สัตว์นี่กูเดินมาบ้านใครแล้วปะเนี่ย <laughs> กลับนะกลับ นี่ที่แม่กลองก็ยังมีตลาดเริ่มเทิมกันอยู่เลยนะฮะ ก็ตอนนี้ก็คนไม่เดินไม่ค่อยเยอะมากนะฮะเพราะว่าอากาศมันน่าจะร้อนไปนะฮะ <laughs> ตอนนี้อากาศร้อนชิบหายเลยแต่กูเดินได้นะฮะเพราะว่ามีลมนะฮะ แต่วันนี้มันดีอย่างนึงแหละ ลมแม่งแรงนะฮะตอนวันที่กูไปดอนหอยหลอดเนี่ยลมก็แรงเหมือนกันวันนี้ก็แรงนะฮะถึงแม้จะมีแดดนะฮะแต่ <laughs> กูพูดหลายรอบแล้วแหละแต่มัน กูว่าแต่กูต้องไป invest นะฮะต้องลงทุนกับ เครื่องที่กันลมกับโทรศัพท์กูหน่อยนะฮะไม่งั้น <laughs> วิดีโอแบบนี้คนเขาจะดูกันไม่ได้นะฮะแต่นะวันนี้นี่กูเดินได้แต่เมื่อกี้ ตอนกูเดินผ่านไปเนี่ยกูสังเกตอย่างหนึ่งนะฮะคือนี่ฮะ นี่ เขามี Krispy Kreme ด้วยเหรอเขาขายกันยังไงวะ Yeah I got it <laughs> original 3ชิ้นจ้ะเพราะว่ารสอื่นแม่งชิ้นละ50นี่นะฮะ รส original ไม่เคยกินเดี๋ยวลองหน่อยนี่ ก็เหมือนเดิมนะวัดเสด็จเหมือนเดิมจริงๆเลยว่าจะคนเยอะกว่านี้นะเนี่ยมีเวทีตั้งคอนเสิร์ตนะฮะตอนมืดๆก็คนเยอะแหละตอนนี้ไม่ค่อยมีกันนะฮะ ต้องถ่ายหน่อย ราดเลยปะ จบ
ค่อยๆเท ไม่ออก
กี้ไปร้านเพื่อนมาเพื่อนตอนสมัยประถมนะฮะมันอยู่ตรง ริมน้ำแหละไม่ได้ถ่ายนะแต่ก็ไม่เจอเพื่อน <laughs> แต่กูจำได้ว่าร้านนี้มันสมัยก่อนมันมีไอ้นี่ขายโคลาเนี่ยโคลาเม็ด มันหาไม่ค่อยได้แล้วแม่งก็ยังมีขายอยู่นะกูเดินไปกูนึกมันจะไม่มี ได้มาแล้วนะฮะนี่กูเดี๋ยวลองเดินไปร้านข้าวหลังวัดเด็ดดูว่ามันยังเปิดอยู่ไหมถ้าเปิดกูก็ซื้อข้าวกะปินะฮะเพราะมันอร่อย <laughs> นี่กูเดินมาสักใกล้โรงเรียนกูเลยนะแต่กูต้องหารั้วออก <laughs> แล้วเนี่ยโรงเรียนเก่ากูนะฮะ ถ้าจะไปร้านขายข้าวต้องไปข้างหลังนู่น แล้วกูต้องไปยังไงวะสมัยก่อนนะรั้วมันไม่มีสมัยนี้แม่งมีแล้วกูต้องเดินทะลุแบบไหนวะ ตัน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  โอ้โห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 ลมแรงแล้วเว้ยลมแรงแล้วเว้ยโอ้ยอ่ะไอ้เหี้ยมากันใหญ่เลยเมฆก็มากันคึมเลยเอ้ยแม่ตอนนี้แม่โจไปที่หมูท่าลากันนะฮะ จะกลับมาทันไหมวะเนี่ยแบบนี้ฝนสาดลงมากันชัวร์เลยป้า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 เลยนะฮะไอ้เหี้ยมึงอย่าตกเยอะเลยเว้ยลิ้นจี่กูยังเหลืออีกต้นนึงนะเว้ยอย่าทำลิ้นจี่กูแตกไอ้สัส เอ้ย ก็ลมเย็นดีแล้วนะแต่แม่ง กูไม่ได้นึกว่าวันนี้จะฝนตกดีกว่า <laughs> แต่ความมันจะตกก็คงจะ ไม่อีกประมาณ50นาที5 ถึง 10นาทีไม่ก็ ตกตอนมืดนะฮะแต่นั่นแหละเอาเหอะแบบนี้มันก็ลมเย็นดีแหละ นี่คือลมที่มาส่งรับบัญชีธนาคารที่ผมไปซ่อมเสร็จแล้วหรือเปล่าไม่เกี่ยวกันใน <laughs> แต่แหละก็จริงๆจริงๆรายวันมาเนี้ยกูก็ worry กูก็กังวลใหญ่เรื่องบัญชีธนาคารกูมาตั้งหลายอย่างแล้วแหละก็มันก็ต้องหลายอย่างนะเฮียบัตร ATM กูแม่งก็มีปัญหา บัตร ATM มีปัญหาสมุดบัญชีกูแม่งกูก็หายไอเบอร์พร้อมเพย์กูแม่งก็ไม่ตรง <laughs> แม่ง โอ้ย ลมพัดหน้าต่างมันได้ยินเสียงแม่งมันได้ยินอยู่แล้วแหละ <laughs> แม่ง มันก็แต่ว่าวันนี้แม่งไปทำทุกอย่างมาเสร็จแล้วเรียบร้อยก็ดีนะฮะแต่จริงๆคือที่แม่กลองอ่ะมันมี ไอ เขาเรียกอะไรนะมันมี ธนาคารนะ <laughs> ลืมคำแล้วมันมีธนาคารกับกรุงไทยอยู่2อันนะฮะ มีอยู่ตรงใกล้ๆโลตัสอันนึงแล้วก็มีอยู่ตรงในตลาดตรงใกล้ๆโรงพยาบาล แม่กลองลืมชื่อโรงพยาบาลแล้วใกล้ๆโรงพยาบาลนั่นน่ะอีกอันนึงนะฮะตอนแรกอะกูไปที่สาขาโลตัสนะฮะเพราะว่ากูจะไปทำไอ้นี่ กูจะไปทำบัตรกับไอ้สมุดบัญชีไงก็นั่นแหละกูทำบัตรกับสมุดบัญชีแล้วนะแต่ว่าเดี๋ยวกูไอ้ที่สมัครพร้อมเพย์อะกูเดินจากที่นั่นกลับมาที่ตรงแถวตลาดนะเพราะว่า ไปทำที่สาขานั้นแทนนะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดกูไปทำสาขาเดิมทำทั้ง3อย่างที่สาขาเดียวกันเดี๋ยวเขามองกูแปลกๆนะ <laughs> เฮ้ยเขาอาจจะไม่มองกูแปลกๆก็ได้มันก็เป็นหน้าที่เขานะแต่แบบไม่รู้สินะกูไม่อยากให้เขา สงสัยกูหรือเปล่า <laughs> ทำอะไรกันแย่บัญชีมึงทำไมบัญชีมึงเละเทะได้ขนาดนี้ <laughs> แต่นั่นแหละ ก็แต่เอาเหอะก็ทำไปแล้วเรียบร้อยนะฮะแต่นั่นแหละนั่นคือเหตุผลที่กูมาช้าไงนี่กูออกไปตั้งแต่ตอน9 โมงกว่าแล้วเนี่ยกว่าจะกูจะไปถึงรถเมล์ก็เที่ยงครึ่งเนี่ยแล้วกูก็ต้องรอยันบ่ายโมงครึ่งนะฮะกว่า รถเมล์มันจะออกแล้ววันนี้รถเมล์เหลืออยู่เป็น2คันนะแต่เอาเหอะมันจะช้าก็ไม่เป็นไรหรอกครับมีวันนี้ก็มีคลิปให้กูไปเดินถ่ายแม่กลองเล่นกันแล้วนะฮะ <laughs> แต่นั่นแหละเฮ้ยฝนมันจะสาดลงมาไม่ได้คือกูก็กังวลอยู่นะเพราะว่าไอ้ลิ้นจี่พวกเนี้ยถ้าเกิด มันอาจจะแตกได้ถ้าเกิดฝนตกหนักมากแบบมันแตกที่ผมหมายถึงว่าแบบเปลือกมันจะแตกออกมาแล้วแบบเนื้อมันจะออกมาแบบนั้นนะมันก็ยังกินได้นะแต่มันก็จะ มันก็น่าจะขายไม่ได้ไม่ค่อยดีนะฮะเพราะว่า สิ่งสำคัญของลิ้นจี่คือมันต้องสวยด้วยนะฮะ <laughs> สีมันต้องดีด้วยนะฮะมันถึงจะราคาสูงสีดีรสชาติหวานดีแล้วก็ลูกใหญ่นะฮะแบบนั้นแหละต้องแบบนั้นนะโลละ180นะฮะแต่ ตอนนี้ก็คงขายราคานั้นไม่ได้แล้วแหละเพราะว่าพวกนักท่องเที่ยวก็น้อยลงแล้วนะฮะมันเลยสงกรานต์มาแล้วนะฮะแต่ก็ยังมีแล้วเขาก็ยังฉลองสงกรานต์กันอยู่ต่อไปนะ <laughs> ยังมีอยู่นะที่วัดเด็ดเนี่ยเดี๋ยวคืนนี้ก็มี คอนเสิร์ตอยู่เดี๋ยวแม่เขาก็ไปกันอีกนะฮะแต่นั่นแหละกูไม่ได้ไปหรอก ก็หวังว่าถ้าฝนมึงจะตกแล้วก็มึงจะทำลิ้นจี่ต้นนั้นกูแตกนะเว้ยเอาจริงๆจริงๆวันนี้กูก็ไปโอนตังค์ที่กูขายได้มาไอ้12,000นั่นนะเข้า ธนาคารกูไปแล้วนะฮะก็บัตรกูใช้ได้แล้วนี่กูโอนใช้ตู้ได้แล้วนะฮะก็นั่นแหละแล้วก็แบ่งกับพ่อไปแล้วครึ่งหนึ่งตอนนี้กูก็ได้มา6,000นะฮะแต่นั่นแหละแต่กูก็อยากจะขายต้นนั้นด้วยไง <laughs> อุ้ยจะได้มีเยอะๆเก็บตังค์เอาไว้เยอะๆก่อนที่กูจะไปทหารนะฮะในทหารแม่บอกว่าเงินเดือนก็อาจจะประมาณเดือนละ10,000อีกนะถ้าเกิดสมมุติว่าถ้าเกิดกูไป ฝึกหนัก3 เดือนแล้วกลับมากูก็ได้30,000ถือว่าอย่างนั้นนะแต่ แล้วนอกจากนั้นก็คือสมมติว่าถ้าเกิดแบบกูไป ฝึกบัตรทหารแล้วอีก3 เดือนหลังอะกูรู้สึกว่า กูมีหน้าที่อะไรที่กูอยากจะทำอะไรแบบนี้แบบนั้นกูก็ได้60,000ดีวะ <laughs> แต่กูคงไม่อยู่หรอกมั้งกูอยากจะกลับมาเล่นเดลต้ารูน <laughs> แต่นั่นแหละฮะ ก็ดูกันแล้วกันนะฮะแต่ว่าตอนนี้คือกูก็คงจะมีเงินเก็บเยอะสินะก็ดีแล้วแหละนะเพราะว่าหลังจากทหารเสร็จมันก็เข้าวัยทำงานกูแล้วนะ <laughs> มีเงินเก็บเอาไว้ก็เป็นเรื่องดีนะฮะไม่งั้นเดี๋ยว ไม่งั้นเดี๋ยวมีปัญหาอะไรเดี๋ยวไม่มีตังค์จ่ายค่าห้องค่าอะไรค่าเช่าอะไรกันนะเพราะกูคงไม่ทำงานติดแงกอยู่ที่แถวสมุทรสงครามนี่หรอกมั้งกูก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกมั้งเพราะว่าอยู่แถวนี้แม่งก็ชิลดีเนี่ยตอนอยู่นครปฐมกูคิดอยู่นะกลับมาแม่กลองนี่มันจะแย่ย่ำแย่ไหมเนี่ยเพราะว่าเดินทางไปไหนมันก็ลำบากอะไรแบบนี้มันไม่ค่อยมีอะไรขายอะไรตอนนี้ เอาจริงๆไปเนี่ยจริงๆอยู่นี่เลยไปเรื่อยๆมัน ก็ชิลดีนะ นะแต่นั่นแหละฮะ แต่ว่ากูก็ยังอยากจะไปทำงานในเมืองอะไรแบบนี้นะเพราะว่า คือเพื่อนกูมันอยู่ในเมืองกันหมดไงแล้วก็แบบกูก็อยากแบบ อยากไปลองใช้ชีวิตเองกูเองบ้างนะฮะเพราะว่าอยู่มาตลอดกู ก็ไม่ค่อยได้ไปอยู่ที่ไหนคนเดียวนะตั้งแต่เกิดมาตอนอยู่ตอนนั้นกูก็อยู่กับแม่อยู่กับพ่อตอนเรียนอนุบาลเรียนที่สุรินทร์ก็อยู่กับแม่กับพ่อแล้วก็พอเรียนอนุบาลเสร็จกลับมาที่สมุทรสงครามก็เรียนประถมตอนนั้นก็อยู่บ้านยายก็อยู่กับยายอยู่กับตาอยู่กับแม่อยู่กับพ่อนะฮะแล้วไปเรื่อยๆแม่ไปเรื่อยๆแม่กับพ่อเขาก็ ไปทำงานกันที่กรุงเทพอะไรกันนะฮะแต่กูก็ยังอยู่กับตากับยายอยู่ดีนะก็กูเรียนประถมนี่จะให้กูอยู่คนเดียวเหรอ <laughs> แต่นั่นแหละฮะแล้วหลังจากนั้นก็พออะไรเกิดขึ้นพอประมาณป.5 ป.6 กูย้ายมาอยู่บ้านพ่อย้ายมาอยู่บ้านย่ามาอยู่กับพ่อก็กูก็ยังอยู่กับพ่อต่อนะฮะแล้วหลังจากนั้นพอกูเรียนมัธยมตั้งแต่ม.1 อยู่ม.6 กูอยู่บ้านพ่อแหละอยู่กับพ่อไปนะฮะนั่นแหละแต่ว่าพอกูเรียนมัธยมเสร็จกูก็ว่ามันมีแค่ช่วงนี้ช่วงเดียวแหละหลังจากที่กูเรียนมัธยมเสร็จอ่ะ ตอนที่กูไปมหาลัยศิลปากรตอนแรกอ่ะกูไปอยู่ที่ร้านเฝอของญาตินะแต่คือกูยังอยู่กับญาติอยู่ดีนะแต่ว่าเขาไม่ค่อยไปยุ่งอะไรมากนะฮะกูก็เหมือนกูอยู่ห้ เหมือนกับอยู่ห้องแหละแต่ว่ามันอยู่ข้างบนร้านเฝอนะฮะอยู่ตอนปี1ปี2นะฮะแต่ว่าพอไปเรื่อยๆแม่ก็ไปเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวไงกูก็ไปอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวกับแม่กูก็ไปอยู่กับแม่นะฮะตั้งแต่ตอนนั้นมาถึงตอนนี้ก็คือต้องทั้งชีวิตกูเคยอยู่คนเดียวมันก็เรียกว่าอยู่คนเดียวไม่ได้ด้วยแต่กูเคยอยู่ใช้ชีวิตด้วยตัวเองแค่ประมาณ2ปีนะ <laughs> ก็พออะไรเสร็จแล้วกูก็อยากจะลองไปอะไรกันเองบ้างนะกูก็รู้แหละว่ากูเป็นคนซุ่มซ่ามเป็นคนเหี้ยอะไรนะฮะแม่งกะเวลาอะไรไม่ค่อยจะดีนะฮะแต่เอาเถอะนะกูไปอยู่แบบของกูกูก็น่าจะสนุกดีนะฮะไปลองก่อนนะฮะถ้าเกิดไม่ได้เดี๋ยวกูก็กลับมานะฮะ <laughs> ถ้าแต่ก็คงได้แหละนะกูไม่ได้กูไม่วอรี่จ้า <laughs>
นี่เดี๋ยวก็จะไปนอนแล้วนะฮะก็ไม่มีอะไรละก็ นั่นแหละต้องเล่นคอมอะไรไปเรื่อยๆต่อไปนะฮะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ พรุ่งนี้ก็ไปทำงานเหมือนเดิมแต่ว่า นัดเล่น DMD ไว้นะฮะธีมบ้านผีสิงนะฮะเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นนะแต่แหละ <laughs> ก็แค่นี้แล้วกันไปนอนแล้วง่วงถ้าไงไว้เจอกันพรุ่งนี้ฮะสวัสดีครับ